นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องการมอบหมายงานที่ดีจำเป็นจะต้องดูทักษะและความรู้ของคนนั้นด้วยข้อความโพสต์จาก Ray Dalio ได้เขียนข้อความไว้ว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนบางคนที่บริษัท Bridgewater ได้เสนอเกี่ยวกับแผนกดูแลไม่ว่าจะเป็นอาหารสิ่งปลูกสร้างและอื่นๆอีกมากมายซึ่งมันควรเริ่มต้นแจ้งให้ฝ่ายเทคโนโลยีทราบแล้วควบสองตำแหน่งก็คือเกี่ยวกับไฟฟ้าและการดูแลไปพร้อมกันทว่าการมีผู้คนที่ช่วยรับผิดชอบเรื่องการทำความสะอาดและการทำอาหารมันอาจจะไม่เหมาะสมกับตำแหน่งเทคโนโลยีเท่าไหร่นักที่จะให้ไปแจ้งอีกฝ่ายหนึ่งทราบในความเป็นจริงแล้วฝ่ายการดูแลมันค่อนข้างมีนิยามที่กว้างพอสมควรหากไม่มีทักษะที่สอดคล้องก็ใช่ว่าจะทำได้ดีคล้ายกับเวลาที่เราพูดถึงผู้คนที่ต้องการทำการตกลงกันแต่ว่านั้นอาจจะเป็นการตกลงที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลถ้าแต่ละคนมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนจากข้อมูลที่ต้องการตกลงนั้นๆมันก็มักจะก่อเกิดความผิดพลาดร่วมกันอย่างที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนเพราะการตกลงอะไรบางสิ่งต้องมีความรู้และทักษะเฉพาะในเรื่องนั้นเสมอ ผมคิดว่าการที่เราจะมีความรู้ที่จะนำไปซึ่งอะไรบางสิ่งบางอย่างมันทำให้เราเข้าใจว่าโลกเราใบนี้อาจจะสะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับเราเช่นเราทำสิ่งนั้นไม่ได้เลยแต่เราต้องมาอยู่และปฏิบัติงานในเรื่องราวเหล่านั้นนี่คือชีวิตจริงที่เราบางครั้งอาจจะเลือกไม่ได้การเลือกสรรอาจจะเป็นแง่มุมแง่งามหนึ่งของชีวิตเราแต่ไม่ให้ทุกๆคนจะเลือกสรรในสิ่งที่ควรจะเป็นได้เราต้องย้อนกลับมาถามที่ตัวเองว่าวันนี้ฉันต้องการอะไรแล้วฉันอยากจะมีความสุขเพียงเพราะฉันต้องการอะไรบ้างที่มันดีขึ้นในชีวิตประจำวันหรือเปล่าสังเกตให้ดีๆว่าสิ่งที่เรามีในวันนี้เราพอใจมันมากน้อยเพียงใดและเราอยากจะเสริมสร้างบางสิ่งกับชีวิตเรามากน้อยเพียงใดการให้เราเก่งเทคโนโลยีก็ไม่ได้แปลว่าเราทำความสะอาดเก่งการให้เราเก่งทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทำสิ่งนั้นได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนหรือว่าอย่างที่ครบถ้วนสมบูรณ์อย่างสิ่งที่อีกคนหนึ่งต้องการการที่หาผู้เชี่ยวชาญเป็นสิ่งที่เหมาะสมการที่เราเลือกสรรว่าใครควรทำอะไรสิ่งที่เราจะเน้นย้ำสิ่งสิ่งนั้นกลับมาและเพื่อให้เราเข้าใจตระหนักรู้ว่าไม่มีใครควรจะทำอะไรได้เท่ากับสิ่งที่คนนั้นต้องการที่จะเป็นไปจริงๆมอบหมายงานให้กับคนที่ใช่และอย่าลืมเด็ดขาดว่าทุกๆงานต้องใช้ทักษะที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้นถ้าเกิดสมมุติเรามีคนที่เก่งรอบด้านเราก็จงให้เขาฝึกรอบด้านต่อไปไม่ใช่ให้เขาฝึกอย่างสิ่งที่เราต้องการด้วยถ่ายเดียวผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าจงมั่นใจให้ได้ว่าผู้คนที่อยู่บนยอดพีระมิดมีทักษะรวมไปถึงสามารถโฟกัสการจัดการตามที่ได้แจ้งไปอย่างถ่องแท้ไหม ผมคิดว่าการที่เราจะต้องติดตามผลงานของการที่เรามอบหมายหน้าที่ให้กับคนคนหนึ่งไป เราต้อง tracking แน่นอนว่าเขากำลังทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้นหรือแย่ลง รวมไปถึงเราเป็นหัวหน้าเราเป็น leader เราต้องตัดสินใจว่าใครจะมอบหมายงานนี้และดูแลรับผิดชอบต่อไปอีกทอดหนึ่ง การที่เราปล่อยให้เขาดูแลนั่นก็หมายความว่าเราให้อำนาจโดยชอบธรรมกับเขา จงเชื่อมั่นในตัวเขา จงให้เวลาให้เขาได้ตัดสินใจ แน่นอนแต่ละคนมีการเรียนรู้ที่ไม่เท่ากัน บางคนเรียนรู้ช้า บางคนเรียนรู้เร็ว บางคนมีความดีมีคุณธรรม มีความเถนตรง บางคนพลิกแพลงได้เก่ง บางคนประยุกต์ใช้ได้ดี ผมคิดว่าชีวิตเราอาจจะไม่ได้แปลว่าใครดีที่สุด แต่คนคนนี้เหมาะกับอะไร ถ้าเกิดทุกๆอย่างในชีวิตที่เราคิด เถนตรงไปเสียทุกอย่าง เราก็คงจะไม่ได้อะไรกลับมา แต่แน่นอนเรื่องบางเรื่องต้องเถนตรงอย่างเดียว การคิดพลิกแพลงมากอาจจะไม่ช่วยให้มันดีขึ้นอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจึงต้องดูบริบทดูรูปแบบรูปการว่าเราจะต้องเอาคนแบบไหนเข้าไปทำ ไม่ว่าเราจะมอบหมายงานใดก็ตามให้กับผู้คนใด จงเน้นย้ำว่าคนคนนั้นสามารถดูแลจัดการ และทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือ เราจะต้องเน้นย้ำในเรื่องบางเรื่องเช่น เราทำอะไรไม่ได้ทุกอย่างแน่นอน ในวันนี้ให้เราทำสิ่งสิ่งหนึ่ง นั่นก็แปลว่าเราฝึกฝนมันมาหรือเปล่า คุณเก่งในเรื่องของเทคโนโลยีเพราะคุณหัวไว อย่างตัวผมเองผมก็เก่งในเรื่องเทคโนโลยีเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนสมัยเด็กๆไม่มีใครแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวอินเทอร์เน็ต ตัดการเชื่อมต่อ ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ ต้องวินิจฉัยให้มันแก้ไขต่อไปว่าเราจะต้องแก้ไข network ยังไง ไอ พี address ตรงหรือเปล่า ดี เอ็น เอส connection เป็นยังไง ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้ได้มากน้อยเพียงใดขอให้คุณเรียนรู้ว่าไม่ทุกคนจะทำได้แบบคุณ คุณทำได้ก็คือหนึ่งเดียว คนอื่นทำได้ไปอีกหนึ่ง นั่นคือเป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราต้องสังเกตสังการดูสภาพแวดล้อมสังเกตผู้คนรอบข้างนิดนึงว่าเขาเก่งอะไร และเราเอางานมาให้กับเขา แล้วตัวเขาเองไปทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างสิ่งที่ควรจะเป็น นั่นจะเป็นโอกาสแล้วว่าแต่ละคนก็จะเดินทางแล้วก็จะใช้ในบางจุดบางตอนได้อย่างมากมายกว่าคนอื่น ก็เพียงเพราะว่าเรารู้จักตัวเอง เรารู้ว่าเราควรจะทำอะไร ตัวเราเองเราเป็นพนักงานหรือเราเป็นหัวหน้า ก็ต้องควรจะทำหน้าที่เฉิดฉายในสายงานเหมือนกัน ผมคิดว่าหน้าที่ของเราควรจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพอทำได้ ถ้าเราอยากจะโต ถ้าเราอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รวมไปถึงมีโอกาสมากมายที่โลกนั้นเหวี่ยงมาให้เรา อย่าไปสนใจว่าหัวหน้าหรือบริษัทจะไม่หยิบยื่นอะไรให้เรา ถ้าเรามีดีจริง ยังไงชื่อเสียงหรือว่าการทำของเราต้องขจรกระจายอย่างแน่นอน ขอให้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดดีกว่า หากเราไม่รู้ว่าใครควรที่จะทำงานนี้ เราก็ต้องกระจายงานไป แล้วสังเกตทีท่าของแต่ละคนว่าจะทำงานอย่างไร แน่นอนการกระจายงานอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ดีที่ทำให้เราตระหนักรู้ว่าแต่ละคนอาจจะมีทักษะหรือว่ามีพลังในเบื้องลึกที่ไม่เท่าเทียมกัน บางคนดูเผินๆอาจจะเฮ้ยทำไม่ได้แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งเขากลับเฉิดฉายขึ้นมาแน่นอนนี่คือจุดเดือดที่แต่ละคนไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นจุดเดือดในเรื่องราวต่างๆเช่นเรื่องการเงินความสัมพันธ์หรือเรื่องราวอื่นๆมากมายรวมถึงการงานด้วยก็เช่นกัน เราต้องเห็นผู้คนนั้นผ่านจุดเดือดไปแล้วและนั่นแหละคือศักยภาพที่แท้จริง มันเหมือนดังคำว่าสิ่งที่ผมได้อ่านมาได้เรียนรู้มาว่าการที่อยากให้คนอื่นเฉิดฉายเราต้องมอบอำนาจให้กับเขา เราต้องมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับเขาเพื่อให้เขาได้ใช้ทรัพยากรนี้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดหรือเป็นโทษมากที่สุดนั่นแหละจึงเป็นโอกาสแล้วว่าวันนี้เราต้องมอบ power หรือมอบอำนาจให้กับผู้คนคนนั้นให้เราก็จะเห็นว่าคนคนนั้นใช้พลังนี้หรือทรัพยากรนี้ไปกับอะไรสังเกตเท่านั้นที่จะเป็นคำตอบว่าเราจะรู้จักผู้คนในองค์กรหรือว่าคนรอบข้างของเราได้อย่างไรสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตประจำวันของทุกคนนั่นก็คือเรารู้จักคนรอบข้างเรามากน้อยเพียงใด ผมว่านี่คือโจทย์ยากที่สุดของการทำงานเป็นทีมผมว่าทีมมันเริ่มต้นจากที่บ้านก็คือสามีภรรยาสามีภรรยาลูกกลายเป็นครอบครัวนี่คือสังคมย่อมๆที่สำคัญมันหมายว่านี่คือทีมที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเราเริ่มต้นมาเราก็มีทีมแล้วทีมที่เราไม่รู้ว่าเขาจับกลุ่มกันมาอย่างไรแต่เราอยู่ในทีมนี้เราแค่ต้องทำให้ the best of thing นี้เกิดขึ้นถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดของชีวิตของเราแต่ผมเชื่อว่าการที่เราสังเกตสังการคนในทีมใส่ใจคนรอบข้างรวมไปถึงการนึกถึงคนอื่นอยู่เสมอนั่นอาจจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ทีมนี้มีส่วนที่ดีขึ้นรุดหน้ามากขึ้นอย่างแน่นอนถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ใส่ใจใครเลยแล้วใครเล่าจะอยู่ในใจของเราให้เราจะทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างมันก็คงอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยมันจึงเป็นการน้อมนำว่าสังเกตเท่านั้นที่จะเป็นคำตอบของการที่เราเรียนรู้ว่าทีมนี้ควรจะเป็นไปอย่างไรเราควรจะอยู่ในตำแหน่งไหนแล้วคนที่บริหารทีมหรือเป็นผู้ใหญ่ต้องรู้ว่าควรจะเอาใครเข้ามาในทีมถ้าคนนี้ไม่เป็นตามทีมไม่เป็นไรให้เขาพักไปก่อนการพักยกและทำให้ทีมเหลือน้อยลงไม่ได้แปลว่าทีมนี้จะแย่ลงหรือไร้ประสิทธิภาพแต่มันคือการบริหารคำว่าครอบครัวนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เหมือนงานแต่งานนี้สามารถที่จะเลือกสรรได้ตามใจชอบเลยขอให้คุณเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดและนั่นแหละจะเป็นโอกาสของคุณที่ได้ต้อนรับหรือว่าน้อมรับโอกาสให้กับสิ่งเหล่านี้ได้มากที่สุดให้ได้รับในสิ่งที่ดีที่สุดได้เช่นกันสุดท้ายนี้ไม่มีคำตอบที่ตายตัวว่าอะไรควรจะจัดการหรือว่าใครควรทำหน้าที่ไหนเพียงแต่ว่าบางคนมีทักษะเยอะกว่าที่เราคาดคิดไว้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจอคนที่เฉิดฉายในบางอย่างที่เรามอบอำนาจให้ไปแล้ว นั่นแหละคือคนที่เราควรจะจับตามอง เพราะคนนั้นคือเพชรในตม คนนั้นเขามีคมในฝัก เขามีบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นทั่วไปมองไม่เห็น อย่างไรก็ตามผมก็เน้นย้ำเรื่องการสังเกตเป็นหลัก การจะนำใครเข้ามาในทีม การจะนำใครออกไปจากทีม รวมถึงการเลือกเพื่อนในการคบหา เลือกแฟนในการครองคู่ เลือกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่จะผูกติดในชีวิตเราต่อไป เราต้องเลือกสรรให้ดีๆ ตัดสินใจให้เฉียบขาด แล้วเราต้องลุยหน้าและเดินหน้าต่อไป เมื่อเราตัดสินใจเลือกไปแล้วจริงๆ ผมว่าการตัดสินใจเป็นตัวเน้นย้ำว่าเราเป็นคนที่มีความคิดเป็นอย่างไรมากกว่า ถ้าเกิดสมมติเรามีความคิดที่ไม่ดี แน่นอนการตัดสินใจของเราจะอีเลื่อยเฉยแฉะมากๆ เราจะไม่ใช่เป็นคนที่มีความละเอียดถี่ถ้วนในการตัดสินใจ การตัดสินใจเราจะค่อนข้างละหลวม รวมไปถึงไม่สามารถที่จะตระหนักรู้ในสิ่งที่มันเป็นไปได้จริงๆ นี่คือวิชาที่สำคัญ วิชานี้จะเน้นย้ำและสอนเราว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิต ขอให้เรามองย้อนกลับมา ถามตัวเองจริงๆว่าเรากำลังตัดสินใจเพื่ออะไร เหตุที่เราตัดสินใจนี้นำไปซึ่งผลลัพธ์ที่เราต้องการและปรารถนาจริงๆหรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่เปลี่ยนการตัดสินใจ เพราะว่าเราจะตัดสินใจไม่แม่นยำ ฝึกฝนให้เยอะๆ minor event เพราะเราต้องตัดสินใจใน major event อย่างแน่นอน การที่เป็น leader การที่เป็นพนักงาน เราต้องรู้จักตัวเอง เรารู้จักพนักงาน หรือว่าคนอื่นตลอดเวลา ถ้าเกิดสมมติเราไม่รู้อะไรเลย เราจะพลาดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแน่นอน และนี่แหละจะเป็นตัวเน้นย้ำว่าการมอบหมายงานจำเป็นจะต้องดูทักษะของผู้คนด้วย ไม่ใช่ซีซัวหรือมั่วซั่ว มอบหมายไปเรื่อยไม่ได้เลย ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ